กับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายของบ่าวดมลูกดกครับ
กระจกกระจก เส้นละเส้นละ
มื้อนี้ก้อยหอยปังเลยครับพี่น้อง ก้อยหอยปังครับโดยท่านฤาษีน้อย
ครับผมสวัสดีคร
หิวัข้าวเลยครับทุ่มละห้าเดี๋ยวกินอยู่ครับพี่น้อง
บ หิวมา เข้าแล้วครับทุ่มละห้าเดือครับบัก ไปเร็วมาช้าอยู่พี่น้องเลย
ก้อยหอยปังครับพี่น้องนั่น
เมนูสุดยอด
เมนูเด็ด เมนูเด็ดได้มีหลายครับพี่น้องได้มีหลาย ได้มีหลายครับได้ซ้ำนี้ก็กินซ้ำนี้ครับพี่น้องกับข้าวหลายๆเอาแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง แซ่บคือเก่าครับมื้อนี้ก็ได้ ก้อยหอยปังครับ
กันเป็นยายเด้อโหมสิบ่
ครับหอยปัง ก็ต้องเอาตาออกเลยครับพี่น้องตามันเป็นอะไรหัวนะฤาษี
เริ่มแลบๆ
ตาเริ่มมาแล้ว ตามันสีเหลี่ยมบะแลบบะแลบมาสั่น
อันนี้ที่
ก็แลบๆ
ตามันจะยุ่งแม่อะไร ตัวนี้ตามัน
ครับ
เอาก็อีกปั๊บ
บีบเอาตาออกครับพี่น้องโอ้ตามันเป็นแถวนี้
นี่ ตาดำมันตาดำหอยมีตา
หอยมีตานะครับพี่น้องหอยมีตา หอยปังครับพี่น้องหอยปัง
หอยแล้วแห้งตายไง
กินแล้วจะได้ปังปังเฮงเฮง
มีสวดบอกลอก ตาเริ่มแลบแลบแลบ อีกแป๊บ
โอ้
ตาม มันละแหง่เห็นมีอ่อน
เฮ้ยเป็นน้ำแห้งเลยเว้ยปีละบ่ เออ
เอาหน้าตามน้อยเอาหูเด้
เอาแต่ตาออกนะครับอย่าเอาหูออกนะครับ
ตาเด้
หัวหน้าเตี้ยวกับมาได้ครับมื้อนี้ สวัสดีพี่น้องเขาเนี่ยครับสวัสดีครับหัวหน้าแต้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวหน้าญาติ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ก็ท่านฤาษีน้อยครับ
กำลัง เอาหอย
ครับผมครับผมครับผม
ครับผมกำลังขึ้นเว้าเรื่องหอยนี่
มาค่ะครับมาค่ะ
มักหลายหลายครับพี่น้อง โดยเฉพาะก้อยหอยปังนะครับพี่น้องครับแซ่บๆครับ ก้อยหอยปังแซ่บๆ
ได้จากตัวระยะ
ก็เห็นอันเห็นกินตับดิบ
เลย
เห็นผู้เจ้าแล้วเหรอ
เห็นแล้วให้เหินเห็น
โอ้
ตับเจอแท้บ่
เจอแล้ว
ยานแท้ของ
มันสิยักหรอบ่ก็ว่า
<laughs>
ให้เหินเห็น โอ้ย
เฮ้ยบ่ น้ำเหนียมบ่อย
โอ้ย อัน
เรียกไม่ถือมาน้ำ
ลืมตัวหมูได้ ซอย บางๆครับพี่น้อง ก้อยปังครับไม่ได้กินดุหรอกครับกินปีละเทือสองเทือครับพี่น้องมันอึดครับ
มาก่อนหมด
หอยปังมันบ่ค่อยมีครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมีแล้วครับหอยปัง เทียงหัวหน้าญาติกระท่อมแล้วครับพี่น้องเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้อง หั่นบางๆนะครับขี้มันก็เอาไปคั่วนะครับ
คือ60ว่ามัน
คั่วขี้หอยปังครับพี่น้องครับ
แต่บางทีเท่ากับดึงถอยหลังเนาะ ดึงขาไปถอยหลัง
คั่วขี้หอยปังเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก้อยหอยปังครับ
มันถึงดึงเอาดึงไม่ก็ได้
ก้อยหอยปังแซ่บๆครับพี่น้องดูนี่กินเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อมันอึดมันอยากครับพี่น้อง คือจังเพิ่นว่าบ่อึดบ่อยากครับ
คุณนั้นมีรับโทรศัพท์บ่
มีลาบ บ่อึดบ่อยากเนาะพี่น้องเนาะ อันไหนมันอึดแต่อยากครับ ก้อยหอยปังใส่ขี้มันน้ำครับพี่น้องบ่ถิ่มจักอันถิ่มแต่เปลือกครับ
เชือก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  เชือก
ก้อยหอยปังครับพี่น้องก้อยหอยปังมาเด้อครับนี่
สูงอะไร
แซ่บๆครับพี่น้อง แซ่บๆครับแซ่บๆครับกินข้าวครับ พันฤาษีน้อยครับมื้อนี้ก็อยู่อัน
ครับผมหิมะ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 บานนี้แม่นอะไรแม่นอะไร
เอ็ดเถงหัวหน้าญาติครับทุ่มละพ่อเดือนนี่ครับพี่น้อง
ใกล้เบาบางแล้วละ
<laughs> ใกล้กับทุ่มละมดครับเลยกินหอยครับมื้อนี้ กับโคหนูครับมื้อนี้ เมนูแซ่บๆครับพี่น้องมาเด้อกินข้าวน้ำเบาดมลูดกครับพี่น้องทีมงานอีสานบ้านกุดว่าครับ
อีจังน้อยเนี่ยก็เลยเห็นไก่นั่งปิดบ่
<laughs> วันนี้เลยไก่อบอีกครับวันนี้ก็ได้แต่ว่าเมนูตอนแรกครับ มาเด้อครับมาเด้อ
เนาะเอ็นเลยสว่าง กินแล้วเว้ย
จ้าสอนจ้าเสีย
มาครับมากินข้าวครับพี่น้อง
เห็นมาเลย
บ่าวดมลูดกครับ กินข้าวครับพี่น้อง
ว่าครับแก
ครับสำหรับพี่นี้ก็
ตีอาบ
ขอได้รับความขอบคุณจากกับผมบ่าวดมลูดกครับพี่น้องครับ หัวหน้าญาติมาเด้อมากินข้าวเด้อ
ครับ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 
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ